ครับ <coughs> วันนี้เรามาเจอกับ GCD โอ้ เรากดอัดนะเมื่อกี้เราเลยช้านะ ต่อเวลาให้เขา10 วิ ก็ถือว่าแฟร์ดี ผมจะเอา10 วิของผมคืนนะ จะได้หรือเปล่า โอ้โห ไป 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 โอเค ผมจะได้10 วิของผมคืนแล้วนะ ได้คืนมาแล้ว เอาละครับ ทีนี้ละ มันละ เรือหลบ เม็ดถอยหงายลุก โอเค ผูกไว้ก่อน อ่าฮะ เชฟจะดาดับผู้เราก็จะเม็ดร้อยเข้าไปนะครับ เม็ดร้อยเข้าไป โคนขึ้นนะครับ ศึกนี้ใหญ่หลวงนะ โอ้โห เต็มคาราเบลเลย โอเค เอาเรือรองใต้ก่อนนะ โหอันตรายเหลือเกินนะ พ่อหนุ่มคนนี้ นะครับเรา เมื่อเจอนะฮะรอบนี้ GM ใช้ เดฟ999 นะ Attack 1 ของแท้นะ เรือจากม้า ต่อแทงม้านะผมว่าแรงม้าต่อเรือกด เพราะนี่เมื่อไปมันไม่ได้ เรือกด เรือผูกนะครับมาโคนมาลุกปิด พอดีจังหวะแบบ perfect เห็นไหมปัง นะครับ เรียบร้อย ชนะแบบนิ่มๆ หงายกินเม็ด ตามสูตรนะครับ เรือกินม้ากินผูกเรือกินลุกเรือปิดต่อเรือเข้าเอ็นเกมชนะต้องหลบเรือ หลบเรือผมเรือหวดปั้ง ขุนเสียหลักขึ้นมาถ้าโคนลงก็เสียหลักโคนขึ้นไปผูกอีกโอ้โห perfect นะตัวติดทั้งกระดานนะ เรือลุก โคนปิดไม่ได้นะเพราะว่าเบี้ยหงายชักไล่เรือต้องเรือปิด ก็ขึ้นขุนไปเฉย เรียบร้อยเรือลุกอีกรอบนะครับ เรามันเป็นสายดึงจังหวะนะ ขุนติดนะ เรือลงขังเรืออีกนะครับโอ้โหเนี่ย ไม่ให้โต้เลยนะไม่ให้เรือออกเลยนะ หาจะออกแล้วไม่ให้ออกอีกนะครับติดเข้าไปอีก ใช้ขุนเยี่ยงทาสนะ ทนทะลักนะ ไม่ช่วยเจ้านายแล้วเอาหนีเอาตัวรอดนะเป็นพระเจ้าตากกันนะวิ่งออกมาแล้วนะ <laughs> ไปกู้ ไม่ช่วยแล้วอโยธยานะ ไปกั้งธนบุรีใหม่ดีกว่านะ กินเรือก็พอได้นะ กินเรือแล้วก็เอาเบี้ยหงายเข้ามาล้อมลุกจนแต่ถ้าเอาให้ทรมานเนี่ยเอาเบี้ยหงายปิดนะครับ เดี๋ยวเรือลุก <coughs> เฮ้ยเน็ตเราค้างนะครับแย่แล้ว เฮ้ยโอ้ my god เราจะกลับมาได้ไหมเน็ตเราจะกลับมาทันไหมครับเนี่ยเน็ตเราจะหมดนะครับ โอ้ เน็ตเราค้างนะ แย่แล้ว โอเค เราเข้า POK ใหม่นะ เว็บ POK เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเว็บ POK นะครับเว็บ POK เข้าไม่ได้นะครับ โอ้ เน็ตหลุดเหรอครับเนี่ย วิ่งผมงงมากเลยอ่ะผมเข้า Google ได้นะแต่ว่า ผมเข้า POK ไม่ได้อ่ะมัน what happened อ่ะ อ๋อ โอ้ my god ผมเข้า Facebook ได้นะ แต่ผมเข้า POK ไม่ได้นะ โอ้ โอ้ so sad นะโอ้ my god ใช้เน็ตที่บ้านนะครับโอ้แพ้เวลาแล้วแน่นอนเลยอ่ะ โอ้โอเค เศร้าเลยนะครับ GM Super Shy หลุดจากเว็บนะครับ ครับผม สงสัยต้องพักการอัดไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ